ศรัทธา สักการะ มหกรรมพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นล้านนา ความเชื่อภูมิปัญญาสู่วิถีล้านนา วันที่ 27-29 มกราคม 2559 ขอเชิญสัมผัส 4 มิติล้านนาศรัทธาแห่งชีวิต 1. วิถีล้านนา แสดงออกถึงความเชื่อในเรื่องการดำเนินชีวิตตั้งแต่เกิดจนตาย 2. ศรัทธาเหนือธรรมชาติ เช่น การเลี้ยงผีมด ผีเม็ง ผีปู่ย่า การจัดเครื่องเซ่น ความเชื่อเกี่ยวกับยันต์ เครื่องรางของขลังเป็นต้น 3. ปราดเปรื่องเรื่องพิธีกรรม อาทิ พิธีสืบชะตา สู่ขวัญ ส่งเคราะห์ ตานข้าวคู่อายุ พิธีส่งแถน พิธีขึ้นเท้าทั้งสี่ และพิธีกรรมอื่นๆ 4. เลิศล้ำพลังศรัทธาที่นำไปสู่การทำเครื่องสักการะ เช่น เครื่องสูง สัตภัณฑ์ หีบธรรม ผ้าห่อคัมภีร์ ตุงพระบท เป็นต้น ในงานมีการสาธิตการทำยันต์แบบต่างๆ ของล้านนา การขับซอ ชมรมขับซอจังหวัดพะเยา การจัดเครื่องเซ่นไหว้ผีในล้านนา หนังกลางแปลง พากย์โดยอาจารย์มานิต วรฉัตร ยังไม่หมด ชมและฟังเสวนาสี่เรื่องดีวิถีชีวิตล้านนา มีเกิดแก่เจ็บตาย ผี ความเชื่อสู่การเซ่นไหว้ ศรัทธาสักการะในพระพุทธศาสนาของชาวล้านนา โดยผู้ทรงคุณวุฒิผู้เชี่ยวชาญระดับประเทศ อย่าลืม 27-29 นี้ พบกันที่วัดศรีโคมคำ